หนูมองของหนูไปนะไม่ต้องมองของผม
โบอิงเจ็ดสามเจ็ดหรอโอ้ยพูดผิดอีก แอร์บัส
หนูไม่ต้องมองของพ่อนะ
มันเบลอร์อะพ่อเมื่อกี้
ได้อยู่
ได้เหรอ
มันเดินไปไหนนะ เอากระเป๋าเก็บเหรอ
บางแสนไม่มีคนเลยอะแอร์โบท ไม่มีคนจริงๆ
อุ้ยกดผิด
แม่หมูจ๋าจะไปวันไหน ให้เอานกไปไว้บ้านตาไม่ให้ไป
พ่อถ่ายเอียงเหรอ โอเค อากาศ
เป็นสิ่งที่มันต้องการไงมันได้แหละต้องการ
อุ้ย ทำไมอ่ะ
นี่ เธอไม่ต้องมาดูวันนี้หรอกเธอดูของเธอไปเถอะ ดูวันนี้แล้วมันไม่ลงจอ มันคืออะไรทำไมวนอย่างนั้นนะ ระเบิดเหรอ
อืม
หรือเครื่องลง
เครื่องตกไง
Block the exit! Fire is coming! Go to the front! Go to the front!
Come here, use this exit. Come here, use this exit. Exit on the wing, reach the slide and jump down. Exit on the wing, reach the slide.
มันวิ่งไปไหนกันนะ
ก็
ด่านที่เท่าไหร่เนี่ย
ด่านที่สาม
มันมีกี่ด่าน
มีหลายด่านอุ้ย
โอ้โห ไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องตั้งหลักใหม่เลย โอ้ดู
โอเค
ให้มันพอดีหน้าจอ
นี่แหละ
โอเค
อืม ทำไมดีล่ะ
อ๋อ
Attention please, Captain speaking. I regret to inform you that we developed a technical problem with the engine. As we look into the issue, for your safety, fasten your seatbelts immediately.
นี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวมองตัวเองไม่เห็นแล้วเห็นเปล่า
Fasten your seatbelts. Fasten your seatbelts.
โอเค ได้แล้ว
This is Captain. We're forced to make an emergency landing. All passengers assume the brace position. Keep the brace position. Brace, brace, brace position. Brace, brace.
นี่มันเอียง
Cabin crew, evacuate, evacuate. Release seat belt.
เทคชูชี
Take and wear the life vest. Life vest under your seat.
เอาถ่ายตรงๆดีป่ะ
อะไร
ถ่ายตรงๆอย่างเงี้ยแหละเออ
แล้วเธอมองเห็นเหรอทีนี้
มองเห็น
This exit seems blocked. Check the other one.
อืมถ่ายเอ้ยเอียงทางซ้ายทางซ้ายเอียงไปทางซ้ายนิดนึงว่า โอเคได้อยู่ มั้งเนี่ย โอเคอย่างเงี้ยแหละ
Come this way. Go to the end. Sit down. Come this way. Go to the end. Sit down.
ยี่ได้ทำอย่างนี้เนี่ยแหละมันนางง่ายดี
อืม
เดี๋ยวหนูก็เอานี้แหละแล้วพอก็ถ่ายง่ายเพลย มันเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วอีกกี่เวลานานแค่ไหนลูกถึงจะจบ
จะอยู่ประมาณยี่สิบนาที บางเนี่ย ตอนนั้นพ่อกับหนูถ่ายจบ ก็น่าจะเท่าไหร่เนี่ย
We apologize again for the delay, which was due to the poor visibility. We have now received permission to take off. In a few moments, we will head towards the runway.
เมื่อยแขนแล้วเนี่ย
อดทนเลยนะ
Fasten your seatbelts.
ขอร้องนะ
We will now
ถือข้างเดียวถือข้างเดียวก็ได้ เพราะถนัดข้างไหนละตอนเนี้ย
นี่แหละ
เดี๋ยวลืมรัดเข็มขัดเดี๋ยวรัดก่อนเดี๋ยวมันจะมีสาเหตุ เครื่องบินมันขัดข้อง โอเคมองเห็นแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนี้เห็นนะเออพ่อน่าจะทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก ว้าย โอ้ยรีบไปแล้วเดี๋ยวไฟมา
There is debris on the wings. Head to the next exit. There is debris on the wings. Head to the next exit.
ดู
This exit. Come here. You jump and slide. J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 ump and slide.
อุ้ยพ่ออุ้ยเฮ้ย อุ้ยมันไม่เป็นไรด้วย ถ้า
จะจบแล้วใช่ไหม
โอ้ อย่า มัน ขอให้หมดตา
กี่จบจะจบหรือยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถึงอันนี้พอก็เอาถึงด่านนี้เราก็เลิกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่าย ต่อเนี่ยอีกสามตาเนี่ยค่อยถ่ายต่อ ไป
พอแล้วเหรอ
ยัง
มันเป็นเงา
ไม่เป็นไรเงาเงาเงา
We have an uncontained engine failure. Wear the oxygen masks and prepare for a crash landing.
ทำไมต้องบี้ขนาดนั้น
This is Captain. Brace for impact.
อืม อุ้ย อุ้ยหมอบไม่ทันดิ แอบลงไปดีกว่าถ้าแอบลงไปนี่ต้องเล่น ต้องเล่นใหม่หมด ไม่เอาอะ ไม่ผิดอีกค่ะท่านผู้ชม โอ้โหยังหนัก Fire Pain Pain is fire fire ตาเดียวพออีกตาเดียว หนูอยากให้มันครบตามากเลยเหลืออีกสองตาแค่นี้ เดี๋ยวอีกสองตาค่อยถ่ายวันอื่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษ มามันบักอีกแล้ว <laughs> มันบักอีกแล้ว โอ้สิบสองเลย
We have received clearance from air traffic control and we are ready to go. Cabin crew, prepare for takeoff.
นี่แหละ อย่างเงี้ยแหละ
อันนี้มันเห็นข้างๆไงต้องแบบนี้
<laughs> เอาทำผิดอีก ดูเพียงของเราดูท่านเห็น What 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 what
We suffered a tire burst. Cabin crew, emergency evacuation.
Leave your luggage. You are slowing down everyone.
มันบั๊กอีกแล้ว มันเอาไฟเข้ามา เมื่อไหร่คนทำเขาจะซ่อมสัก ที
Hey, you! Don't take the luggage. Run, fast!
เดี๋ยวขออีกตาเดียวพอถ้าชนะแล้วอะ แล้วหนูจะ เดี๋ยวหนูอีกสองตาค่อยถ่ายพรุ่งนี้พอ
Behind.
อันนี้ อี พี หนึ่ง อีกอันหนึ่ง อี พี สอง
Exit. Come here. Use this exit. Jump and run away. Jump and run away.
แต่ตอนสุดท้ายนั่นจะเล่นสองสาม
จำแปลว่า
กระโดดอุ้ย
Jump and run away. Jump and run away.
เดินเข้าไปในไฟดูดิ เดี๋ยวพ่อก็จะรู้ เอื้อ เอื้อ ตายแล้ว เอื้อ เอาใหม่ เอาใหม่ ทำผิดอีก
And run away.
พอหรือยัง
อุ้ย หนูตาย
Jump.
เดี๋ยวขออีกตาเดียวพอ ก็ชนะแล้วตาเนี้ยขออีกตาเดียว
เอาตานี้พอแล้วนะ
ตาเดียวพอแล้วพรุ่งนี้
พ่อเมื่อยมือแล้ว
แล้วพรุ่งนี้เราเอาอีกสองด่านนะ อีกสอง
โอเคเริ่ม
เอ๊ะอย่างนี้ก็เต็มจอแล้ว
มันไม่ช้า
<laughs> ใช่
Captain speaking. Landing gear is down. Keep your seatbelt fastened and
ปีปากปด
landing. As you can see, there are fumes in the cabin due to an electrical fault. The flight attendant is manually deploying oxygen masks. Wear them immediately.
บัวแดงมินิเปีย
This is Captain. Please keep wearing your masks and stay calm. We are already over the runway.
ข้างไหวอยู่ปะเนี่ย โอเค ตาเนี้ยตาเดียว อีกนิดเดียวจะถึงเส้นชัย อู้อู้อู้สั่นดิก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 เลย
Cabin crew, evacuate, evacuate.
Don't waste time with the life vest. We are not on water.
มันไม่ตรง
ตรง
เมื่อกี้มันไม่ตรง อืม นี่มันต้องทำอย่างนี้
Fumes are coming from the front. Exit on the wings.
ควัน มาจากไหน
Exit on the wings.
มันมาหลังเครื่องบินเมื่อกี้
จะชนะไหมเนี่ยด่านเนี้ย
ชนะรู้แล้ว ไม่ต้องห่วง หนูเล่นมาบ่อยแล้วเกมเนี้ย เบาๆดู
โอเคหนึ่ง สอง ลงรันเวย์แล้วเหรอ
รันเวย์แล้ว
เราวิ่งไปไหนอะ
มันหนีให้คนมาช่วย
ชนะไปแล้วเหรอ โอเค โอเค แค่นี้ก่อนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่นี้เหรอ
เดี๋ยว
โอเคนะ